เรื่องอายุตัว 60 ปีนะครับ ถ้าเป็นเรื่องอายุตัว 60 ปีขอเกษียณเนี่ย มันก็จะเป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงานตามมาตรา 118/1 ให้สิทธิลูกจ้างผู้ซึ่งมีอายุตัว 60 ปีขึ้นไป สามารถใช้สิทธิ์นะครับ แจ้งบอกขอเกษียณอายุงานกับนายจ้างได้ โดยจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย คุณสมบัติตามอายุงาน อายุงานทำมาเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ค่าชดเชยตามมาตรา 118 กำหนดเนาะ เพราะลูกจ้างถ้าจะใช้สิทธิ์เนี่ยจะต้องแจ้งบอกนายจ้างก่อน 30 วันคำว่าทำอย่างไรของคุณเนี่ยก็คือคุณต้องทำหนังสือแสดงเจตนาขอเกษียณอายุงาน ยื่นกับนายจ้างนะครับ ถ้ายื่นแล้วนายจ้างบอกว่าไม่มีนโยบาย ถ้าอยู่ไม่ได้หรืออยากออกให้เขียนใบลาออกไป ไม่มีการจ่ายค่าชดเชย ตรงนั้นคุณไม่ต้องสนใจ เพราะนโยบายอยู่ภายใต้กฎหมาย นโยบายนะครับ ระเบียบข้อบังคับ หรือสัญญาข้อตกลงใดเนี่ย ถ้ามันขัดต่อข้อกฎหมาย สัญญาข้อตกนั้นตกเป็นโมฆะต้องยึดข้อกฎหมายเป็นสำคัญ ถ้าคุณยื่นให้เขาแล้ว เขาไม่รับ เขาปฏิเสธ ให้คุณเนี่ยนำกลับมา ส่งเป็นไปรษณีย์ไปนะครับ ส่งเป็นพัสดุไป แบบลงทะเบียน ส่งไปถึงนายจ้าง ถ้ามีการเซ็นรับ มีการรับเอกสารฉบับนี้แล้ว ในทางกฎหมายถือว่านายจ้างรับรู้แล้ว คุณก็อยู่ให้ครบ 30 วัน พอครบคุณก็ออกมาเลยนะครับ ภายใน3 วัน ถ้านายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชย คุณก็ไปยื่นคำร้องเรียกรับเนาะคุณเหลาเนาะ